น้องชาวไทยเราใช่ไหมคะ คิ้วเริ่มคิด สวัสดีค่ะ มีมามีซ่อมมาค่ะ ดูดูคนทำก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้ได้ผ่านไปหรือยังรสชาติ คนชิม
พี่พี่มนพี่มนให้ให้เท่าไหร่คะ คะแนนเต็มสิบ
ให้ให้คะแนน
ส้มตำไทยของเรา
Um, this one is um, คะแนนเต็มสิบใช่ไหมคะเก้าค่ะ เพราะว่าถ้าให้เต็มเลยเดี๋ยวจะไม่พยายามต้องให้เก้าก่อน
อ๋อ ตอนนี้ได้เก้าแล้วใช่ไหมครับ อ้าว เสียงปรบมือหน่อยเก้าแล
อ่าส่วน เสียงปรบมือห้น่อยเก้าเต็มสิบของเรานะคะ
ว อ๋อ ไม่ธรรมดานะ
อ่า
ใกล้ดีได้แหละ ถ้าตำถ้าตำไปปูปลาร้านี่คงจะเป็นสิบแล้วมั้งดูทาง
บวกกำลังใจเข้าไปนี่เต็มสิบเลย
เออ นี่นี่มามามาครับ
ใช่ใช่
มาชิมใครจะชิมนะ ชิมแล้วเสียเท่าไหร่หนึ่งเหรียญเนาะ โอ้ donation ขอบคุณมากครับอ่าอ่าชิมครับชิม
ขอบคุณค่ะ
พี่ชิมชิมแล้วเป็นยังไงเขาต้องให้สัมภาษณ์ เออพี่พี่ต้อย
เต็มสิบนี้ให้เท่าไหร่คะ
ชิมแล้วให้เท่าไหร่ครับ
เอาต้าร้อยสิบสิบบาท
พี่ต้อย
ให้เต็มสิบไปเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ต้อยอ้าวใครจะมาชิมส้มตำเชิญนะครับ เชิญเชิญเชิญแล้วก็เรามา
ชิมได้นะคะพี่
ร่วมกัน
พี่พี่น้องๆเรานะคะวันนี้บรรยากาศอบอุ่นนะคะแม่พี่
มากินส้มตำมากิน นะ you wanna try one
Would you like to try some? It's not spicy.
โอเค
This is Thai style papaya salad.
เอ่อ give give to him เอ่อ
She's the one that making it.
เอา มา
It contains peanuts.
อ่า give
If you
ส้มตำให้ หน่อย
you have any allergies? No? Okay, that would be good for you.
เออ นี่นี่อยู่นี่ช้อนอยู่นี่ครับ ช้อนช้อนเอามาแล้วโอ้นะครับ just I think it's
มี
one
มีมีพี่คนสวยท่านไหนปรารถปรารถนาจะตักอ๋อนี่มาแล้วมาแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะ
แล้วอ่าไม่ไม่ต้องต้องใกล้ๆเดี๋ยวเนาะไม่อยากเพิ่มเสียงไม้นิดนึงครับ
อ่า
เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
ได้ได้ยินไหมคะ
จะนิดเดียวครับนิดเดียว
ทุกท่านได้ยินชัด
อ่าแค่พอพอแค่แค่ชิม แค่เป็นชิม โอเค Can you try one okay just show me ว่า how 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 did you uh, feel when after you trace <laughs> after you eating It's good
Little spicy. Little spicy, yeah.
Is it a little bit spicy?
So it's a little spicy. It's good.
Like how did you like it
It's good. Yeah.
Okay. Okay. Uh, they, uh, we have the points uh, one,
Okay. Would you like some Would you like some water?
one to ten. How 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 point you gonna give them?
I don't know.
The point ten or one or three?
Uh, I don't know.
The total the ten.
No.
No comment, right? <laughs> Okay, that's good one. Okay, thank you.
Do you want to grab some water? If it's a little spicy for you, you can drink some water. That'll be good. Yep.
ครับ
Um, you can grab some water over there.
อ่า อ่า ส้มตำเราขายดีเลยครับ ส้มตำเรานะนะส้มตำขายดีนะอ่าเวแกนยังก็ spring roll vegan ยังยังยังขายดีเหมือนเดิมเช่นเดิมนะเวแกนเรานะนะ
และพี่โชคและส่วนท่านใดที่ต้องการทำบุญตามวันเกิดนะคะ ก็จะมีมูลสำหรับให้ทำบุญตามวันเกิด ตามพระประธานที่มีสัญลักษณ์ตามวันเกิดของท่านได้เลยค่ะ
ครับ ได้เลย
จากวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ได้เลยนะคะ
ก็อ่ะทีนี้เราขยับไปอ่าท่านอ่าผู้ชมที่มาร่วมงานนะครับว่าเอ่อเขามาร่วมงานนี่เขาเป็นยังไงบ้างได้รับข่าวสารจากไหนบ้างนะ เอาอย่างนี้ไหม
Hello everyone.
เอา
Hello. And uh, she's always here. Hi, what's your name?
Ivana. Ivana.
Ivana? Yeah, Ivana has been here with us all the time, and uh, we're so thankful to have you here.
Hi.
Ivana, let me know, um, what do you think about the event today?
I love it. I was here last year and it was beautiful. So
You know that you're considered and welcome to be a part of our community.
thank you. Thank you so much.
And she's very beautiful too. Today, um, you have some shows, but you wouldn't have to tell anyone, right?
Yes.
<laughs> you, you, you perform today too, right, Ivana?
Yes, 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 I am. We are.
Thank you so much, Ivana.
Thank you so much โอ้ครับครับที่อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะฮะเป็นความรู้สึกของผู้ที่ร่วมงานนะฮะ
อ่า พี่โชคแล้วเราเดินมาตรงกลางตรงนี้เห็นอะไร
อ่าตอนนี้เป็นสระนะฮะเป็นสระอโนดาตไม่ใช่สระอโนดาตนะครับเป็นสระลอยกระทงนะครับนะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยสระของเราจะมีสามสระนะ
อีกประมาณสักห้านาทีดนตรีจะเริ่มบรรเลงคลอไปเรื่อยๆนะครับพี่โชคก็โฆษณา
โอเค ได้เลย อ่ะอันนี้สระนะครับ อันนี้เป็นสระเพราะว่าอ่าเราจะทำเป็นสามช่วงด้วยกันเพื่ออ่าเวลาเรามาลอยกระทงเนี่ย เราก็จะมายืนตรงสระนะน้องแจน
ค่ะ อย่างที่อย่างที่เห็นวันนี้นะคะ
เออเรา
เราจำลองสระที่เมืองไทย แม่น้ำที่เมืองไทยมาไว้ที่วัดวชิรธรรมปทีปวันนี้ได้เลยนะคะ
เออ อ่า
ก็จะมีการลอยกระทงสำหรับท่านใดที่ซื้อกระทงนะคะ
คือ
ไม่เรียกว่าซื้อเรียกว่าช่วยกัน
donation donation
บริจาคนะคะ แล้วก็ ให้หรือว่าอีกคำหนึงก็คือให้ donation ในการช่วยสนับสนุนสมทบทุน
ครับ อ่าเพราะ
ในการสร้างกิจกรรมดีๆ ในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยของเรานะคะจากนั้นเราก็จะนำกระทงมาลอยที่นี่เราเราสร้างทุกอย่างให้เกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้นะคะ
ครับใช่ครับ อ่าฮะ ใช่ครับ
อ่ะมีมีกระทงมีสระแล้ว และที่สำคัญคนสวยล่ะ
เออคนสวยต้องมีนะ
อ่าคนสวยมีนี่
อ่าเพราะปีไอ
เรามีคนสวยระดับประกวดไหม
ในครั้งนี้ เออครั้งนี้เราจะประกวดนาง
อ่า
อ่าพิเศษนะ ครั้งนี้เราจะประกวดสองรุ่นด้วยกัน
อ่า
อ่าน้องเจแอนนะรุ่น
มีนางนพมาศแล้วก็มีนาง
อ่ารุ่นมันมีสองรุ่นด้วยกันเนาะ
เมื่อวานคุณครูหยอกว่ายังไงรู้ไหมคุณคุณครูบอกพี่จอย
คือ